สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถบ้านสวยๆนะคะทุกท่าน คันนี้เป็น HONDA.City ปี04 นะคะ เกียร์ออโต้ นิ่มๆเลยค่ะ สีบอลเดิมๆบางๆนะคะ สภาพสวยงามมากเลยนะคะทุกท่าน เครื่องยนต์นิ่งๆค่ะวิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายหายห่วงนะคะ คันนี้เจ้าของบอกขายราคาเงินสด 89,000 บาทเท่านั้นค่ะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานเลยนะคะทุกท่าน ช่วงล่างเงียบค่ะ เงียบแบบ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ ตกกระลุกก็นิ่มๆนะคะ ไมล์เพียง 200,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็ถือได้ว่าผ่านการใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะคะทุกท่านสำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะคะ ราคานี้เนาะ 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบเลยค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่หมู่บ้านคุ้มทองวิลล่า จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับนะคะ สายตรงหาผู้ขายได้ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน โทรคุยล่วงหน้านะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ถ้าถูกใจยังไงควรเดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่านที่สนใจได้ดูที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ต้องขอลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ